โมเดิร์นไนน์ทีวี ดี Documentary เสนอ จะไป บางอ้อ บางอ้อช่วงนี้จะพาท่านผู้ชมไปพบกับสัตว์เลื้อยคลานชนิดหนึ่งครับ ที่อย่าว่าแต่จะเอามาเลี้ยงเลยนะครับ หลายคนแค่จะมอง หรือแค่จะสัมผัส ก็อาจจะต้องร้องยี้แต่พวกเขาเหล่านี้นำมาเลี้ยงได้อย่างไร และทำไมถึงนำมาเลี้ยงเราไปถึงบางอ้อช่วงนี้เลยครับ
ก็คือแบบกลัวกลัวพิษเขากลัวเขามารัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กลัว ความรู้สึกของคนกับงูมันก็จะแบบยื้อๆอะไรอย่างเงี้ย
คุณผู้ชมครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาที่บ้านหลังนี้ ที่ที่เขาบอกว่าบ้านเนี่ยมีสัตว์เลี้ยงแปลกไม่ธรรมดา
พี่ครับน้ำครับ
อ๋อขอบคุณครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยน้องน้องอันตรายงูงูงู
ดารา
โอ้ยเดี๋ยวโอ้เป็นเด็กเป็นเล็กเล่นงูอย่างนี้มันมันมันอันตรายเดี๋ยวคุณพ่ออยู่ไหนไปตามคุณพ่อมาหน่อย
นู่นไง
อ้าวสวัสดีครับ
โอ้ หนักกว่าเดิมอีก พี่เก่งสวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่ะสวัสดีพี่โจ๊กเกอร์หน่อยลูก
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหโอ้โห มีงูปะจระเข้
โอ้โห ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับ ว่าสัตว์เลี้ยงเพื่อนซี้ของพี่เก่งก็คือ งู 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 แล้วก็งู เต็มไปหมดเลยครับ แม่ เห็นแบบนี้เป็นใครก็กลัวกันทั้งนั้นแหละครับท่านผู้ชม และถึงแม้ว่างูเหลือมจะไม่มีพิษ แต่งูเหลือมก็ยังคงมีสัญชาตญาณของความเป็นงูที่อาจจะดุร้ายเมื่อเขาหิวหรือหงุดหงิด เป็นผมแล้วก็ อย่าว่าแต่เลี้ยงเลยครับให้อยู่ใกล้ๆก็ไม่กล้านะครับคุณผู้ชม
เนี่ยอย่างที่บอกว่าบ้านนี้มีสัตว์เลี้ยงแปลกๆที่ว่านี้ก็คือ มีงู
อันนี้คือน้องๆเนี่ยเขาอยู่กันมาตั้งแต่เล็ก
อ๋อคุ้นเคย
แล้วก็ การที่เขาจะมาเล่นเนี่ย
พ่อเลย
ผมต้องเป็นคนหยิบมาให้เขานะครับเขาจะไม่มีโอกาสที่จะไปหยิบเองโดยเด็ดขาดเลย
อืม
งูเหลือมเป็นงูที่ยาวและใหญ่ที่สุดในโลก มีลำตัวยาวเฉลี่ยประมาณ หนึ่งถึงห้า เมตร ซึ่งบางอ้อเชื่อว่าหลายๆคนอาจนึกถึงงูอนาคอนดา แต่ถ้าดูตามสายพันธุ์แล้ว งูเหลือมใหญ่กว่าครับ เขามักจะชอบอาศัยอยู่ตามโพรงดิน โพรงไม้ ในที่มืดและเย็น นานหลายวันนะครับ จึงจะออกมาหากินสักครั้ง ส่วนอายุเฉลี่ยก็ราวๆ สามสิบถึงสามสิบห้า ปีเลยทีเดียวครับ แต่ว่านึกยังไงถึงได้เอางูเหลือมมาเลี้ยงกันได้เลยครับเนี่ย
เริ่มต้นมาจากเป็นคนรักสัตว์อยู่แล้ว คุณพ่อคุณแม่ก็
อืมครับ
ส่งเสริมสอนให้ให้เป็นคนที่รักสัตว์ แล้วก็ที่เลี้ยงงูเยอะๆเนี่ยเพราะว่าเล็งเห็นว่างูเหลือมของไทยเนี่ยสามารถพัฒนาสีสันและลวดลายได้มากมาย
อืม
นะครับ
กี่ปีแล้วครับพี่เก่ง
ประมาณสักยี่สิบขึ้นไปครับที่ที่จริงจังนะครับ
โอ้โหนี่ อืม
สัตว์เลื้อยคลานเนี่ยคือเราไม่ต้องดูแลเขามากเขากินอาหารเนี่ยเขาไม่ต้องกินทุกวันนะครับอย่างงูใหญ่ๆเนี่ยเดือนละครั้งครับ
ครับ โอ้โห
คือเวลาเวลาเราไม่มีเวลายังไงเขาก็ไม่ตายครับ
นอกจากจะรักสัตว์แล้ว พี่เก่งยังเป็นคนใจกว้างอีกด้วยนะครับ เพราะพื้นที่แทบทุกตารางนิ้วภายในบ้าน พี่เก่งเขาก็ยังแบ่งปันให้เป็นพื้นที่ของสัตว์เลี้ยงเพื่อนซีได้วิ่ง เอ้ย ได้เลื้อยเล่น มากกว่า ยี่สิบ ตัวด้วยกันนะครับเนี่ย ไม่ธรรมดาจริงๆ
งูเหลือมเนี่ยค่ะ ถ้าเราไม่ไปรบกวนเขาอะค่ะเขาก็จะไม่มีพฤติกรรมในการฉกหรือว่ากัดเรา ถ้าหิวจึงจะล่า แต่ถ้าเกิดว่าไม่หิวเขาก็จะอยู่กับที่เฉยๆเท่านั้นเอง ความที่เป็นสัตว์เลื้อยคลานนะคะ ก็คงต้องบอกว่าไม่เชื่องนะคะสำหรับงูเหลือมแล้วนั้นโรคโดยทั่วไปเป็นพาหะต่อมนุษย์ได้ ก็อย่างเช่นปรสิตภายนอกปรสิตภายใน เช่นกลุ่มของพยาธิกลุ่มแบคทีเรีย บางจำพวกก็ทำให้ท้องเสีย อย่างเช่นกลุ่มของซาโมเนลล่า เพราะฉะนั้นเวลาเราจับสัมผัสสัตว์เลื้อยคลานทุกครั้งก็ต้องใส่ถุงมือหรือว่าล้างมือให้สะอาด ดูแลสุขลักษณะของเราด้วย ถ้าเราคิดจะเลี้ยงเขาไว้เป็นเพื่อนน่ะนะคะ
ถึงบางอ้อกันแล้วใช่ไหมนะครับ
โลกของเรานั้นแสนกว้างใหญ่ และยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่เราไม่เคยรู้นะครับ ธรรมชาติได้สร้างสรรค์สิ่งมีชีวิตให้เกิดขึ้นมาอย่างมากมาย และทุกอย่างล้วนอยู่อย่างพึ่งพิง และมีประโยชน์ซึ่งกันและกันนะครับ และถ้าหากว่าเราเรียนรู้ที่จะอยู่กับธรรมชาติอย่างพึ่งพิง สัตว์ทุกชนิดบนโลกใบนี้ ก็ย่อมเป็นเพื่อนที่ดีของมนุษย์แน่นอนครับสำหรับวันนี้หวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านคงถึงบางอ้อพบกันใหม่วันเสาร์หน้าบ่ายโมงครึ่งโมเดิร์นไนน์ทีวีสวัสดีครับ
แปดศูนย์ศูนย์ แปดศูนย์ศูนย์ศูนย์ คุณจะตีหวยทำไมเนี่ย
ไปให้ถึงบางอ้อ บางเขนบางกรวยบางคล้า
เป็นไงล่ะ กาใจดำมาดูดิถ้ามากินของผมบานเนี้ยไม่ต้องมากวาดแล้วโอ้โหตายเลย เออ ทีพี่เกียงล่ะกินเอากินเอาทีผมไม่ยอมลงมากินเลย เออ